คนเดียวพอแล้วไอ้อำเภอคนเดียวพอแล้ว
แกลูกน้องแก บ่นบ่น
ตากระพริบเลย ไอ้แก่ ผมปีนี้ห้าสิบเอ็ดแล้ว
เมื่อวาน เมื่อวานใส่รอง
ที่สวนเราปลูกอะไรบ้างคะตอนนี้ที่ออกผลผลิตแล้ว
เอ่อปลูกอินทผลัมฮะ
ค่ะ
นะฮะ
สายพันธุ์อะไรคะ
บาฮีฮะ
เยอะไหมคะตอนนี้
พันบาฮี เอ่อปลูกต้นใหญ่ไว้ประมาณผมได้ต้นใหญ่มาห้าสิบกว่าต้น แล้วก็ มีต้นกล้าอีกร้อยสามสิบกว่าต้น
ตอนนี้ที่ออกผลผลิตแล้วเท่าไหร่
ออกผลผลิตแล้วประมาณห้าสิบเจ็ดต้น
โอ้
ครับก็คือต้นใหญ่
ค่ะเยอะเยอะแค่ไหนครับที่ออก
ปริมาณ
ปีนี้เข้าใจว่าไม่เยอะนะฮะผมเข้าใจว่าห้าสิบกว่าต้นเนี่ยผมได้ประมาณสักไม่เกินสามตัน
โอ้โหสาม
โอ้สามตันก็
ฮะ
แล้วแล้วเราจำหน่ายยังไงครับเนี่ย
ฮะ ก็เวลานี้ก็คุยกันว่าผมจำหน่ายเปิดราคาที่กิโลละสี่ร้อยฮะฮะ
สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาท
ครับ
ฮะ
สายพันธุ์เนี่ยเราไปได้มาจากที่ไหนยังไงฮะ
เอ่อสายพันธุ์นี้คือผมได้มาจากคุณวินัยฮะที่เป็นสวนอินทผลัมที่จอมบึง
อ๋อ
ซึ่งเป็นสายพันธุ์บาฮี
ครับ
แล้วคุณวินัยเนี่ยก็มาสอนผมทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ผมเลยเรียกคุณวินัยว่าเป็นอาจารย์
อ๋อก็คือได้ต่อยอดมาจากศูนย์อินทผลัมที่
ครับ จอมบึงครับผม
ครับ
ครับ
อืมแล้วเอ่อรู้สึกไงครับที่โอ้โหเห็นแล้วอลังการแบบนี้ฮะ
ก็เป็นธรรมดานะฮะธรรมดาเนี่ยผมเป็นคนเล่นต้นไม้เล่นพวกบอนไซ
ครับ
แล้วมาปลูกอินทผลัมเนี่ยครั้งแรกในชีวิต
อืม
ก็ปีนี้เห็นผลรู้สึกว่า เป็น ปลื้มใจฮะสำหรับ คนแก่อย่างอย่างผมซึ่งอายุเจ็ดสิบป่าแล้ว <laughs> ก็รู้สึกว่า เป็น เหมือนเหมือนเป็น
พักผ่อน
เป็นสิ่งที่ให้ให้เรามีกำลังใจที่จะอยู่ต่อไป
เหรอครับ
มันมันมันได้เวลาพักผ่อน
<laughs> อ่า
ช่วงช่วงปลาย
ครับ
อืมก็ถือว่าตอนนี้ก็ประสบผลสำเร็จ
ครับ
ในการทำ นะครับ
ครับ
รสชาติเป็นไงฮะรสชาติ
รสชาติของผมค่อนข้างอร่อยฮะหวานฮะฮะฮะได้ครับลองชิมฮะ
ผมผมต้องลองชิมเลยไหมฮะ
ฮะ
หวานครับ
อืม
อ่ารสชาติหวาน
ครับแล้วตอนนี้เราเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมเข้ามาชิมมาแชะมาช็อปอะไรไงบ้างฮะ
เอ่อก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เดินเข้ามามามาชิมมามาถ่ายรูป นะฮะได้หมดนะฮะคือ ขอให้รับความสุขกลับไปผมพอใจแล้ว
มีการจัดโปรช่วงเปิดไหมคะ
ฮะ คง ไม่มีฮะครับเพราะว่าเราคุยคุยกันในในกลุ่มเรียบร้อยแล้วฮะ
ในช่วงระยะที่จะเอ่อเปิดวันนี้จนถึง ได้ได้ถึงวันไหน
ก็ จนกว่าจะขายหมด
ครับ
ก็กะเวลาไม่ได้อ่าจนกว่าจะขายหมด
มีมีขายทั้งแบบแบบ
อ่ะ
แปรรูปไหมคะ
เป็นเป็นเป็นพวงใหญ่หรือว่าเป็นขายไงฮะ
ก็มีมีทั้งเอ่อเป็นเป็นพวงเป็นช่อ
ครับ
นะฮะก็มีมีทั้งเป็นเป็นลูกๆฮ่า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 
ครับ
ก็บอกโอ้โหดูดิอ่านอ่านตรงนี้แล้วมั้ง
ผมพี่พี่เคยเห็นไหมว่าพระทำไปขายของ
โอ้พอชอไปทำแล้วเขาไม่เข้าใจกันใน
ก็ยอมมาทำ
concept พี่เข้าใจไหม พองบประมาณมาพี่ใช้ไม่ได้เลยคืนเงินหมดเลยเพราะเขาไม่เจอ
ใช้งบ
concept บ้าน
ไม่ คือจริงๆวันนี้เนี่ย ผมบอกว่าโครงสร้างของแล้วเคยถาม ไม่เคยถามเลยว่าอยากได้อะไร งบประมาณมาอยากที่เฮียอยากได้อะไรถ้าเรามีงบประมาณตอนนี้จะทำอะไรเฮียช่วยคิดหน่อยอย่างน้อยเฮียมีส่วนร่วมในการคิดที่ส่วนร่วมในการคิดคิดเสร็จแล้วบางทีไม่ใช่ดูถูกนะไม่ใช่ดูถูกนะ
ใช่ คือคือไม่ถูกแล้วพี่ คือข้าราชการผมไม่เคยสอนหรอกว่าผมผมเคยพูดเสมอผมบอกว่าพี่เราอยู่ตลอดแต่ข้าราชการอยู่ไม่ตลอดอย่า
พี่นิดอยู่นะ
ใช่
โอ้พี่นิดอยู่พี่ชนินอยู่ประมงเกษตร เกษตรไปพชไป อุตสาหกรรมไป ไป คืออันนี้มันบอกว่าวันนี้ที่พี่บอกโครงสร้างมันต้องผิดเพี้ยน
เดี๋ยวไปถามไอ้อ้ำมัน
ใช่ครับ สุดท้ายกลายว่าผู้ประกอบการเนี่ยใน เดี๋ยวว่าใหม่
ตัดทิ้ง กั้นกั้นไม่ได้ เดี๋ยวหาที่ติด นะ
ถ่ายน้องหน่อยเร็ว
ทิ้งเลยเริ่มใหม่
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ ราชบุรีเรามีการปลูกอินทผลัมมากน้อยแค่ไหนคะตอนนี้
ค่ะตอนนี้ จากข้อมูลที่มีเกษตรกรขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะปลูกอินทผลัมเนี่ยค่ะก็เก้าร้อยห้าสิบห้าไร่นะคะพื้นที่ที่ที่มีพื้นที่การปลูกนะคะเกษตรกรก็สามสิบเจ็ดรายนะคะ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้เป็น
แล้วก็แต่ว่า ที่ออกผลผลิตแล้วเนี่ยจะมีอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าไร่
คุณภาพเป็นยังไงครับในของเขต
คุณภาพ อันนี้คุณภาพ ใช้คำว่าดีแล้วกันนะคะคุณภาพเป็นคุณภาพที่ดีเพราะว่าลูกอินทผลัมที่ปลูกในพื้นที่จังหวัดราชบุรีค่ะจะเป็น พันธุ์บาฮีแล้วก็มีมีเรื่องเรื่องสายพันธุ์มีหลายสายพันธุ์นะคะแต่ว่า จะมีคุณภาพก็คือมีเป็นพวงสวยแล้วก็ลูกจะ ใหญ่แล้วก็มีเวลาชิมค่ะถ้ามีถ้าออกสีแล้วแล้วก็แก่จัดได้ที่เนี่ยจะมีรสหวานนะคะจะไม่ติดฝาดค่ะ
แล้วที่นี่เรามีการส่งเสริมยังไงบ้างให้คำให้ความรู้อะค่ะ
ในเรื่องของการให้ความรู้ในในส่วนของการปลูกอินทผลัมนะคะเราจะมีเกษตรกรที่เขาเป็นปราชญ์ด้านอินทผลัมอยู่แล้วในพื้นที่นะคะก็จะอยู่ที่จอมบึงซึ่งเขาก็จะเป็นเกษตรกรรายนี้ค่ะเขาก็จะเป็นคล้ายๆพี่เลี้ยงเป็นปราชญ์ที่จะเป็น คนที่จะถ่ายทอดแนะนำให้กับ เกษตรกรรายอื่นๆที่จะปลูกอินทผลัมนะคะอันนี้ในลักษณะการช่วยเหลือกันแล้วก็เชื่อมโยงกันเครือข่ายกันนะคะแล้วก็แต่ในส่วนของเจ้าหน้าที่เราเองเนี่ยเราก็จะเข้าไปดูในกรณีที่เกษตรกรเนี่ยเขามีปัญหาที่เขาไม่สามารถจัดการได้อย่างเช่นการระบาดของศัตรูพืชอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปให้คำแนะนำนะคะนอกจาก ก็เคยมีเกิดนะคะในเรื่องของการระบาดของด้วงสาคูนะคะก็เจ้าหน้าที่เราก็เข้าไปดูในเรื่องของการ ป้องการรักษาด้วยนะคะในในส่วนที่ระบาดแล้วแล้วก็ในส่วนของให้คำแนะนำในส่วนของการป้องกันที่จะไม่ให้เกิดในสวนสวนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เราก็เข้าไปดูแลตรงนี้ค่ะ
คิดว่าปีนี้เนี่ยการระบายออกเนี่ยมันจะส่งผลดีกับเกษตรกรไหมฮะหรือว่ามันอาจจะราคา
จะเป็นยังไงบ้าง
คือปีนี้นะคะอินทผลัมที่สวนที่มีผลผลิตออกสู่ตลาดเนี้ยมันเพิ่มจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะคะนอกจากจังหวัดราชบุรีแล้วเนี่ยจังหวัดใกล้เคียงก็มีการปลูกอินทผลัมเหมือนกันนะคะอย่างเช่นจังหวัดกาญจนบุรีเพชรบุรีอย่างเงี้ยค่ะก็มีการปลูกนะคะแต่ว่าในส่วนของจังหวัดราชบุรีเราเองเนี่ยค่ะเราเน้นที่จะ ขายผลสด ไม่ได้ส่งโรงงานนะเราก็จะเน้นขายผลสดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในราชบุรีเราเนี่ยเกษตรกรส่วนใหญ่เขาจะปรับปรุงสวนปรับภูมิทัศน์ของสวนเนี่ยให้ เหมาะกับการที่จะต้อนรับ นักท่องเที่ยวนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ กินบรรยากาศด้วยนะคะ แล้วก็ เยี่ยมชมแล้วก็เลือกซื้อถ่ายภาพ กับสวนอินทผลัมนะคะ เพราะว่ามีการปรับภูมิทัศน์ให้สวนเนี่ยมีความร่มรื่น แล้วก็มีลูกสวยงามนะคะ อันนี้มันก็เราก็เลยเน้นที่จะขายผลสดโดยตรงให้กับ ผู้บริโภคมากกว่าค่ะ
ผมตื่นมาก่อนนะครับ ก่อนที่พอดีผมตื่น
พี่ออยเดินไป
<laughs>